สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ เป็นการสรุปบนล่างโค้งสุดท้ายในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสาม แอดมินก็รวบรวมเลขเด่นนะคะ ที่คำนวณได้ในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามแต่ละคลิปนะคะ ก็มารวบรวมให้เพื่อนๆดูก็ได้เลขเด่น มีเลขเด่นอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของเลขเด่นนะคะ เลขเด่นที่มามากที่สุดนะคะ ก็ได้แก่เลขสี่นะคะ ก็จะมาจากชุดคำนวณสูตรระยะยาว แอดมินลงไปทั้งหมดสามสูตรนะคะ ก็จะเด่นที่เลขสี่นะคะ ตัวรองก็คือรองแปดและก็กันเลขศูนย์ไว้นะคะ ส่วนเลขเด่นที่น่าสนใจนะคะ ที่ปังๆเลยก็จะมีเลขแปดสี่ศูนย์นะคะ น่าสนใจ แล้วก็มีสองสี่แปดนะคะ ที่สวยมาก และสองสี่ศูนย์ เพื่อนๆก็ลองเก็บไว้พิจารณานะคะ มาดูนะคะในส่วนของหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็จะเด่นที่เลขแปดและเลขสอง หลักสิบเด่นที่เลขสี่ เลขสอง เลขเจ็ดหลักหน่วยเด่นที่เลขศูนย์ เลขแปด เลขหก ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวเลขที่แอดมินจับให้ตรงด้านนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ มาจับคู่ชุดกันดูนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขสองตัวนะคะ เลขสองตัวของแอดมินก็จะมีเลข สี่ศูนย์ สี่แปด สี่หก สี่สี่ สองศูนย์ สองแปด สองหก สองสี่ เจ็ดหก และเจ็ดแปดนะคะ ในส่วนของเลขเบิ้ลหามก็จะได้แก่ แปดสี่แปด สองสองแปด แปดสองแปด และสองสองหกค่ะ สำหรับสองตัวนะคะที่เด่นอยู่ก็จะมีเลขสี่ศูนย์และสี่แปดค่ะ ตัวรองลงมาก็คือสี่หก สองหก สองแปดนะคะอันนี้ก็จะเป็นเลขที่ มันเด่นอยู่ในคลิปนะคะแต่ละสูตรค่ะทีนี้เรามาดูสิบอันดับเลขดังนะคะที่มันมาชนกับเลขเด่นของเรานะคะว่ามีชุดไหนบ้างนะคะที่มันชนนะ ในส่วนของสิบอันดับเลขดังนะคะอันดับหนึ่ง แปด เก้าอันดับสอง สอง แปดอันดับสาม หนึ่ง สองอันดับสี่ สอง ห้าอันดับห้า สอง หก อันดับหก เจ็ด ห้าอันดับเจ็ด ห้า เก้าอันดับแปด หก ห้าอันดับเก้า แปด เจ็ดและอันดับสิบนะคะแปด ห้านะคะเราลองมาดูนะคะว่าเลขดังของเราจะมาชนกับเลขเด่นบนของเราตัวไหนบ้าง ในส่วนของเลขบนนะคะเลขบนอ่ะตัวแรกนะคะแปดเก้า แปดเก้าของเราจะไม่มีชนนะคะถ้าใครชอบเลขเด่นเลขดังก็ลองกันไว้นะคะสำหรับตัวแปดเก้า เหมือนงวดที่แล้วเลขแปดแปดนะคะ มันก็ออกไปนะคะสำหรับเลขดัง ต่อไปนะคะสองแปดค่ะสองแปดอันนี้ชนกับของเรานะคะสองแปด หนึ่งสองค่ะใครจะกันเลขดังไว้หนึ่งสอง ดังมาหลายงวดนะคะ สองห้าค่ะ ในส่วนของสองห้า ใครอยากจะกันไว้ก็ ลองพิจารณาดูนะคะ สองหกค่ะสองหกก็จะตรงกับของเรานะคะสองหก เจ็ดห้าค่ะ เจ็ดห้าในส่วนของข้างบนของเราไม่มีใครอยากจะกันก็กันไว้เลยนะคะ ห้าเก้า อ่าห้าเก้ากันไว้ได้ค่ะสำหรับเลขดัง หกห้า หกห้าก็ กันไว้นะคะ สำหรับตัวบนนะคะ แปดเจ็ด ของเรามีเจ็ดแปดนะคะ แปดห้าอ่าข้างบนนะคะของแอดมินไม่มีใครอยากจะกันแปดห้าก็ลองกันไว้นะคะสำหรับในส่วนของเลขดังค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะเลขเด่นล่างเลขเด่นล่างของแอดมินนะคะก็จะเด่นที่เลขห้าตัวรองคือเลขสองและตัวกันคือเลขแปดค่ะ ก็จะเด่นที่ห้านะคะตัวรองคือเลขสองค่ะก็เลขที่เน้นให้นะคะก็จะเป็นห้าสอง แล้วก็ ห้าแปดแปดห้านะคะแล้วก็สองแปดแปดสอง อ่าทีนี้มาดูนะคะในส่วนของเลขล่างนะคะเลขล่างที่มันตรงกับเลขดังสิบอันดับด้านบนนะคะมีเลขไหนบ้างนะคะสำหรับสองตัวล่างที่ตรงกันนะคะ เลขแรกก็คือแปดเก้านะคะแปดเก้าของเรา อ่าไม่ตรงนะคะอ่าใครอยากจะกันก็เหมือนเดิมนะคะถ้ากันก็อ่ากันแปดเก้านะคะ แปดเก้าเก้าแปดนะสำหรับกันเลขดังนะคะ ต่อไปตัวที่สอง คือสองแปดค่ะสองแปดอ้าวก็มีตรงกับของเรานี่นะคะสองแปด ก็มีทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสองแปด หนึ่งสองค่ะหนึ่งสองใครอยากจะกันไว้ก็กันได้นะคะกันหนึ่งสอง สองห้าค่ะ สองห้าอ่าของเราไม่มีใครอยากจะกันสองห้าแอดมินเขียนไว้ให้แล้วนะคะ สองหกค่ะ อ่าสองหกก็ตรงกับของเรานะคะสองหก ต่อไป เจ็ดห้า เจ็ดห้าตรงกับของเราห้าเจ็ดนี่นะคะ ห้าเก้าอ่าตรงกับของเราห้าเก้าค่ะ หกห้า หกห้าก็ตรงกับหกห้าห้าหกนะคะ แปดเจ็ดในส่วนของแปดเจ็ดไม่ตรงใครอยากจะกันก็แอดมินเขียนไว้ให้นะคะกันไว้แปดเจ็ด และแปดห้านะคะแปดห้าก็ตรงกับของเราค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเลขล่างนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นสรุปเลขเด่นบนล่างทั้งหมดนะคะในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกสามของช่องเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะมีเลขไหนตรงใจโดนใจเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยกัน ยกห้องนะคะ สวัสดีค่ะ